อัสสลามุอะลัยกุม วันนี้นะคะเรามาเรียนเรื่องอาหารหลักห้าหมู่ เนื้อหาจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยนะคะ
เลย เรื่องอาหารหลักห้าหมู่นั่นเอง อาหารหลักห้าหมู่นะครับ นักเรียนทุกคน อาหารหลักห้าหมู่เนี่ย เราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่ามันมีอยู่ห้าหมู่ใช่ไหมลูกห้าหมู่นักเรียนอยู่ตามหน้าจอครูนะครับห้าหมู่ หมู่ที่หนึ่งคือโปรตีน หมู่ที่สองคือคาร์โบไฮเดรต หมู่ที่สามคือเกลือแร่ หมู่ที่สี่คือวิตามิน หมู่ที่ห้าคือไขมัน อ่ะเราก็รู้แล้วว่าแต่ละหมู่เนี่ยมันคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละหมู่เนี่ยมันมีประโยชน์สำคัญยังไง อ่ะ เริ่มหมู่ที่หนึ่งก่อนเลย โปรตีน อ่า โปรตีนเห็นไหมลูกเห็นโปรตีนไหมอ่า โปรตีนนะครับ อ่า ถ้ามี ถ้าตอนนี้ผู้ปกครองกำลังรับชมร่วมกับเด็กก็สามารถอธิบายเด็กเพิ่มเติมได้ได้ได้เลยนะครับ อ่ะ อ่ะ ดูนะครับ โปรตีน โปรตีนคืออะไรลูก โปรตีนคือเป็นธาตุอาหารที่สำคัญที่สุดเลย สำคัญที่สุดเลยลูก สำคัญที่สุด อ่า ให้พลังงานซึ่งจำเป็นต่อการทำงาน ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอให้ร่างกายเจริญเติบโต เป็นอันดับสองรองจากน้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรตีนเนี่ยก็สำคัญแล้ว แต่ร่างกายยังขาดอาหารชนิดหนึ่งก็คือ เขาเรียกว่าน้ำ น้ำนะลูกน้ำ น้ำเนี่ยร่างกายของคนเราเนี่ยยังขาดน้ำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำเนี่ยคือความสำคัญอันดับหนึ่งของร่างกายเรานะลูกนะ เราก็ต้องกินน้ำ เพราะว่าส่วนส่วนประกอบความสำคัญของร่างกายเราเลยเนี่ยคือน้ำใช่ไหมครับ เราต้องดื่มน้ำเข้าไป ต้องดื่มน้ำวันละหกถึงแปดแก้วขึ้นไป เพราะฉะนั้นนักเรียนทุกคนก็ต้องไปทำตามที่ครูบอกด้วย เพราะฉะนั้นต้องดื่มน้ำวันละ หกถึงแปด แก้วขึ้นไป โอเคนะครับ ส่วนในเรื่องของโปรตีนเนี่ย โปรตีนเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการซ่อมแซม ช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อเรา มวลกล้ามเนื้อแล้วก็ช่วย ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เช่นเราอาจจะออกกำลังกายมากเกินไป แล้วก็กล้ามเนื้อนั้นเนี่ยอาจจะเกิดการบาดเจ็บหรือเกิดการสึกหรอ พอเรากินโปรตีนเข้าไปเนี่ย สารอาหารของโปรตีนเนี่ยก็จะไปช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อตรงนั้นให้กลับมามีสภาพสมบูรณ์ เข้าใจไหมครับ เช่นอะไร ถ้าเราอยากจะกิน เราอยาก เราอยากจะกินโปรตีนเนี่ย เรา เรากินอะไรได้บ้าง อ่ะ มาดูครับ หนึ่งเลยคือ เนื้อหมู เนื้อไก่ เห็นไหมลูก เนื้อปลา นม ไข่ ถั่วเมล็ดแห้ง ถั่วเหลือง ถั่วเขียว ถั่วลิสง อ่ะ นักเรียนดูตามภาพ เห็นภาพไหมลูก เห็นภาพไหมครับ นี่ภาพ อ่า เดี๋ยวครูมีลูกศรชี้ มีนี่ เห็นป่ะ อ่า นี่ แดงๆ เห็นป่ะ วิ่งวิ่งอยู่เนี่ย นี่เห็น เห็นไข่ป่ะ ไข่ เห็นไหมลูก เห็นไข่ ไข่ก็ให้โปรตีนเห็นไหมครับ ทั้งไข่ไก่ ไข่เป็ดเนี่ยก็ให้โปรตีนนะครับ อ่า นี่อะไรอีกเนี่ย นี่ก็ไข่เห็นป่ะนี่ถั่วทั้งหลายเห็นไหมลูกอันนี้เนื้อเนื้อเห็นไหมครับก็ให้ในส่วนของโปรตีนมีนมด้วยเห็นไหมครับนมนมที่เราได้ทานกันทุกวันดื่มกันทุกวันเนี่ยนมนะครับก็ให้สารอาหารประเภทอะไรตอบดังๆ โปรตีนโอเคไหมครับโอเคนะครับโปรตีนอันนี้หมู่ที่หนึ่งเราผ่านไปแล้วตบมือให้ตัวเองด้วยอ่าหมู่ที่หนึ่งเราผ่านไปแล้วต่อไปหมู่ที่สองไปลุยกันหมู่ที่สองคืออะไรลูกคืออะไรคือคาร์โบไฮเดรตลูกคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตเออหมู่ที่สองคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเราก็กินทุกวันเลยเราทานทุกวันเลยใช่ไหมเพราะคาร์โบไฮเดรตคืออะไรคือสารอาหารที่เป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญสำคัญอีกแล้วใช่ไหมให้พลังงานและความร้อนช่วยให้ร่างกายนำไปใช้ประโยชน์มากที่สุดเลย ส่วนที่พอเราเรากินคาร์โบไฮเดรตเข้าไปแล้วเนี่ยถ้าเรากินไปเนี่ยร่างกายเนี่ยก็จะใช้ไม่หมดบางทีใช้หมดก็ก็หมดไปแต่ถ้าใช้ไม่หมดเนี่ยร่างกายเนี่ยจะเอาคาร์โบไฮเดรตตรงนั้นเนี่ยกลับไปเป็นไขมันลูกก็เลยมีมีคนอ้วนกับคนผอมเห็นไหมถ้าคนผอมเนี่ยแสดงว่าใช้พลังงานหมดส่วนคนอ้วนเนี่ยก็แสดงว่ากินเข้าไปเยอะแล้วใช้พลังงานนั้นไม่หมดพลังงานนั้นก็เลยแปรสภาพลูกแปรสภาพแปรกลับกลายไปเป็นอะไรไปเป็นไขมันก็เลยอ้วนนั่นเองอ่ะเรามาดูกัน เช่นอะไรที่เราอยากจะทานเข้าไปคาร์โบไฮเดรตเช่นข้าวแป้งขนมปังน้ำตาลเผือกมันเห็นไหมลูก แป้งทั้งหลายเนี่ยพวกแป้งพวกข้าวพวกขนมปังพวกน้ำตาลพวกเผือกพวกมันขนมกรอบ กรอบๆที่เรากินกันน่ะนั่นก็คือให้คาร์โบไฮเดรตเพราะทำมาจากอะไรลูกแป้งเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าทำมาจากแป้งเราก็ได้คาร์โบไฮเดรตเพราะฉะนั้นคาร์โบไฮเดรตก็คือพลังงานหลักเหมือนกัน อ่า นักเรียนลองยกตัวอย่างอ่ะครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะครับเช่นเช่นรถยนต์เห็นไหมลูกรถยนต์นี่อันนี้อันนี้ครูวาดเป็นรถยนต์นะ นักเรียนมองให้เป็นรถยนต์นะลูก นี่รถยนต์มีล้อเห็นป่ะ นี่รถยนต์เห็นไหม อ่ารถยนต์ลูกรถยนต์ นี่รถยนต์รถยนต์จะวิ่งได้ต้องมีอะไรลูกต้องมีอะไรต้องเติมอะไรลูกต้องเติมน้ำมันเพราะฉะนั้นเนี่ยรถยนต์ก็ต้องมีอะไรครับ มีน้ำมันเพราะน้ำมันคืออะไรก็เราก็เปรียบเทียบว่าน้ำมันก็คืออาหารของรถยนต์ถ้ารถยนต์ไม่มีน้ำมันรถยนต์ก็วิ่งไม่ได้อ่าเหมือนกับคนคนเราถ้าไม่กินอาหารก็ทำงานไม่ได้ร่างกายก็ไม่มีแรงอ่อนเพลียใช่ไหมลูกเพราะว่าไม่มีพลังงานเพราะฉะนั้นอาหารก็คือพลังงานของคนนั่นเองโอเคนะครับอ่ะผ่านแล้วนะกับคาร์โบไฮเดรตต่อไปลูกหมู่ที่สาม หมู่ที่สามก็สำคัญไม่แพ้กันครับไม่แพ้กันก็คืออะไรเกลือแร่และแร่ธาตุนั่นเองเกลือแร่และแร่ธาตุคราวนี้เด็กบางคนหรือนักเรียนบางคนอาจจะไม่ชอบแน่เลยโอ้ฉันไม่ชอบเกลือแร่ฉันไม่ชอบแร่ธาตุเลยอ่ะมาดูกันว่าเกลือแร่และแร่ธาตุเนี่ยให้ประโยชน์ยังไงและทำไมคนเราถึงต้องกินเข้าไปอ่ะมาดูเกลือแร่และแร่ธาตุเนี่ยเป็นสารอาหารทำไมครับที่ร่างกายต้องการและขาดไม่ได้เพราะช่วยเรื่องความแข็งแรงของกล้ามเนื้อฟันผิวพรรณสดใสระบบการย่อยและก็การขับถ่ายเป็นปกติสารอาหารที่ร่างกายขาดไม่ได้เลยนะทำไมอ่ะเพราะมันไปช่วยในเรื่องของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อไงของฟันเราเห็นเห็นฟันไหมผิวพรรณเราเห็นไหมลูกระบบการย่อยระบบการขับถ่ายมันจะกลายเป็นปกติเช่นผิวหนังเราบางคนผิวหนังอาจจะแห้งอาจจะลอกแต่ถ้าเราได้กินพวกผักพวกพืชต่างๆเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้ผิวพรรณเนี่ยทำไมลูกผิวพรรณสดใสได้เห็นไหมเรากินผักเข้าไปเรากิน พืชผักชนิดต่างๆเข้าไปเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของ การ ย่อยอาหารการขับถ่ายช่วยให้กล้ามเนื้อแข็งแรงช่วยให้ฟันเราแข็งแรงอ่าเช่นเรากินผักเข้าไปเยอะๆก็จะมีเป็นพวกเส้นใยอาหารท้องเราเนี่ยก็จะไม่ผูกอ่าพอระบบการย่อยอาหารเราปกติใช่ไหมลูกเราก็ขับถ่ายได้แบบง่ายดายเลยลูกเราก็เข้าห้องน้ำขับถ่ายสบายๆเลยเพราะฉะนั้นเกลือแร่และแร่ธาตุก็สำคัญกับร่างกายมากๆเพราะฉะนั้นนักเรียนต่อจากนี้นักเรียนก็ต้องกินผักให้มากๆโอเคไหมครับอ่าโอเคนะลูกนะอ่าตบมือให้ตัวเองนะครับผ่านไปสำหรับหมู่ที่สามต่อไปหมู่ที่สี่ลูกหมู่ที่สี่อดทนนิดนึงอดทนนิดนึงนะครับ อ่า หมู่ที่สี่ไม่แพ้กันวิตามินลูกหมู่ที่สี่คือวิตามินวิตามินก็สำคัญลูกวิตามินคืออะไรลูก มีสำคัญยังไงอะมาดูวิตามินเนี่ย มีความสำคัญก็คือบำรุงสุขภาพเหงือกฟันสุขภาพปากผิวหนังให้สดชื่นช่วยให้ระบบการย่อยและการขับถ่ายเป็นปกติเหมือนกัน นักเรียนลองสังเกตอย่างนี้นะครับวิตามินและแร่ธาตุเนี่ยก็คล้ายๆกันก็คือผักผลไม้ส่วนใหญ่ผักผลไม้บางชนิดก็ให้ทั้งวิตามินให้ทั้งแร่ธาตุให้ทั้งเกลือแร่ผักบางชนิดก็ให้ทั้งวิตามินแล้วก็แร่ธาตุเหมือนกันอ่าเรามาดูลูกวิตามินเราอยากจะกินวิตามินมากเลย แต่เราก็ไม่รู้จะไปหากินยังไงก็หาได้จากผักผลไม้ลูกผักผลไม้ อ่าผักผลไม้ชนิดต่างๆเช่นอะไรลูกมาดูเห็นไหม เห็นป่ะนี่สตรอเบอรี่เห็นไหมมีฝรั่งมีแอปเปิ้ลมี สับปะรด อย่างเงี้ยมีมะละกอ มีผักต่างๆ มีผักบุ้ง พวกนี้เนี่ยวิตามินพวกนี้ก็ไปช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเราด้วย เช่นวิตามินซี วิตามินซีก็ช่วยในเรื่องของการซ่อมแซม การสึกหรอของอะไร ของกล้ามเนื้อต่างๆก็ช่วยนะ วิตามินซี ช่วยในเรื่องของการภูมิคุ้มกันต่างๆ เราจะได้ไม่เป็นหวัดง่ายๆ เราอยากสายตาดีปกติเราก็กินวิตามิน เอ วิตามิน เอ ช่วยในเรื่องของระบบบำรุงเรื่องสายตา เพราะฉะนั้นก็กินในเรื่องของอะไร ผักบุ้ง วิตามิน บี ช่วยอะไรลูก วิตามิน บี ช่วยในเรื่องของการทำงานของระบบประสาทและสมองนั่นเอง อ่ะ นักเรียนก็จำไปว่าหมู่ที่สี่ก็คือวิตามิน เพราะฉะนั้นก็ขาดไม่ได้ เข้าใจนะครับ อ่ะ ต่อไปลูกต่อไป สุดท้ายแล้ว หมู่ที่ห้าคืออะไรลูก ไขมันนั่นเอง บางคนบอกโอ้ครูหนูไม่อยากกินไขมันหรอก เพราะว่าไขมันเนี่ย แล้วถ้ากินเข้าไปเนี่ย จะทำให้อ้วน ก็ไม่ใช่นะลูก ไม่ใช่เสมอไป เพราะไขมันเนี่ย ก็มีทั้งไขมันดี แล้วก็ไขมันไม่ดี ไขมันดีก็ช่วยในเรื่องของอะไรครับ ช่วยในเรื่องของการทำงานต่างๆ ให้ร่างกายเราเนี่ยทำไม มีช่วยในเรื่องของให้ความร้อนแก่ร่างกาย บางคนหนาวอย่างเงี้ย ก็ไขมันก็สามารถช่วยเพิ่มความร้อนให้กับร่างกายได้ อ่ะ มาดูกันลูก ไขมัน ประโยชน์ของไขมันคืออะไรลูก ช่วยในการดูดซึมของวิตามินที่ละลายในไขมันได้แก่วิตามิน เอ วิตามิน อี วิตามิน ดี และก็วิตามิน เค ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย เห็นไหมลูก เห็นไหม นอกจากนี้ยังช่วยในการป้องกันการกระทบกระเทือนของอวัยวะภายในอีกด้วย เช่นอะไรลูก เห็นที่มือเราป่ะ ที่แขนเราเนี่ย ที่แขนเราจะมีผิวหนังใช่ไหม พอมีผิวหนังเสร็จเนี่ย ข้างในผิวหนังเราก็จะมีชั้นใต้ผิวหนัง แล้วก็เป็นชั้นไขมัน ซึ่งก็จะมีไขมันเนี่ยก็จะคอยปกป้องพวกอวัยวะภายในข้าง ข้าง ข้างในร่างกายเรา เช่น กระดูก ตับไตไส้พุงเนี่ยก็จะมีไขมันอยู่ข้างนอกก่อน โอเคไหมครับ อ่า เราจะหาจากไหนได้อะ เราอยากจะกิน จะกินไขมัน ครูหนูอยากจะกินไขมันมาก ก็หาได้จากไขมันจากสัตว์ แล้วก็ไขมันจากพืช โอเคไหมลูก เช่นอะไรอ่ะ เนย มะพร้าว น้ำมันพืช น้ำมันปาล์ม อ่า หรือไม่ก็พวกหมูสามชั้นอย่างเงี้ยก็ให้ไขมันเห็นไหม พวกหมูสามชั้นน่ะเห็นไหมลูก อ่า เช่นเอาพวกหนังไก่อย่างเงี้ยก็ให้ไขมัน อ่า ตรงนี้ก็เป็นในเรื่องของไขมัน อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวครูเอ็มจะพาไปดูว่า อาหารอะไรในจานเดียวเนี่ย
อ่า เป็นไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ดูวิดีโอแล้วเรื่องอาหารหลักห้าหมู่นะคะ คงจะเข้าใจแล้วนะคะ สุดท้ายนี้ครูก็มีใบงานให้นักเรียนทำนะคะ โดยที่ครูจะมีอ่า เขาเรียกว่า วัตถุดิบนะคะ หรือว่า อาหารแต่ละประเภทนะคะที่คุณแม่ไปซื้อที่ตลาดมามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนนี้นะคะแจกแจงเลยนะคะลงในนี้เลยนะคะ เช่นหมู่ที่หนึ่งได้แก่อะไรบ้างจากที่คุณแม่ไปซื้อมาตะกี้นะในส่วนของตรงนี้นะคะ หมู่ที่สองได้แก่อะไรบ้างหมู่ที่สามหมู่ที่สี่แล้วก็หมู่ที่ห้าอย่างเช่นตัวอย่าง หมู่ที่หนึ่งเมื่อกี้เราได้รู้แล้วว่ามีอะไรบ้างก็นักเรียนจับตรงนี้เลยไปใส่นะคะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะวัสสลาม